สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วย 3 รัฐมนตรีของกระทรวงศึกษาธิการ ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียน ณ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี เชื่อมั่นจะเป็นภูมิคุ้มกันให้นักเรียนก่อนการเปิดเรียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ติดตามกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย3รัฐมนตรีของกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนณโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเชื่อมั่นจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนก่อนการเปิดเรียนในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชและดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตลอดจนคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับนักเรียนอายุ 12-17 ปีในสถานศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียน ภาคที่ 2/2564 ณ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีถนนวิภาวดีเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร สำหรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1 ให้นักเรียนอายุ 12-17 ปีของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเป็นการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนด้วยความสมัครใจและได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองจำนวนทั้งสิ้น 2,505 คนจากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,929 คน คิดเป็นร้อยละ 85.52 ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้อยู่ในภายใต้การเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดตามมาตรการของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินกล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่ประชากรทุกกลุ่มตามความสมัครใจรวมถึงกลุ่มเด็กอายุ 12-17 ปีซึ่งนักเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ปวช ปวส หรือเทียบเท่าที่มีประมาณ 5 ล้านคนทั่วประเทศเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครมีนักเรียนจำนวน 210,000 คน ซึ่งนักเรียนเหล่านี้มีความจำเป็นที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและการป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนใหม่ขณะนี้ประเทศไทยมีเพียงวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้ฉีดในกลุ่มอายุดังกล่าวได้โดยผู้ปกครองแสดงความจำนงให้บุตรหลานฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นรวมประมาณ 3,800,000 คนเกือบ80%กระทรวงสาธารณสุขจึงร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการโดยกรมควบคุมโรคกรมการแพทย์และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการให้โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ในสถานศึกษาทั่วประเทศ สำหรับนักเรียนส่วนใหญ่ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนในวันนี้ถึงแม้จะได้รับคำแนะนำจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีในเรื่องของการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเข้ารับการฉีดวัคซีนมาเป็นอย่างดีแล้วก็ตามแต่ยังรู้สึกตื่นเต้นและเป็นกังวลบ้างเล็กน้อยถึงผลข้างเคียงที่ได้รับฟังจากข่าวสารต่อๆกันมาแต่ที่ตัดสินใจมาฉีดเพราะคิดว่าโควิด -19 คงจะอยู่ร่วมกับเราไปอีกนานดังนั้นมีเกราะป้องกันไว้จะดีกว่าไม่มีและเชื่อว่าเมื่อฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วอาการจะไม่รุนแรงหรืออาจจะไม่มีอาการใดๆเลยหากนักเรียนทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนแล้วโรงเรียนจะสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ ทางด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าสำหรับการเปิดภาคเรียนในเดือนพฤศจิกายนนี้จะต้องขอดูบริบทของแต่ละโรงเรียนว่าจะมีความพร้อมหรือไม่ขึ้นอยู่กับขนาดของนักเรียนและความเห็นของกรมควบคุมโรคในแต่ละพื้นที่สำหรับการฉีดวัคซีนค่ะ
วันนี้เราก็ร่วมกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างสองกระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงสาธารณสุข ในการที่จะจัดวัคซีนไฟเซอร์นะครับมาฉีดให้กับ นักเรียนที่อายุ 12 ปีขึ้นไป นะครับ จนถึง 18 ปี เราจะต้องเร่งระดมการฉีดให้กับนักเรียนเหล่านี้ นะครับทั่วประเทศ ให้ทันการเปิดภาคการศึกษา ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เพราะเรามีเวลา1 เดือนที่จะ เร่งทำการฉีดวัคซีนให้กับลูกหลานเหล่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมืออนุญาตให้ลูกหลานได้มารับวัคซีนไฟเซอร์นะครับรัฐบาลขอให้คำยืนยันว่าวัคซีนไฟเซอร์ เป็นวัคซีนที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพสูงสามารถป้องกันการแพร่เชื้อติดเชื้อหลักสำคัญที่สุดของวัคซีนก็คือจะไม่ทำให้ผู้ได้รับเชื้อนะครับถ้าได้รับวัคซีนแล้วจะไม่มีอาการป่วยหนัก แล้วก็โอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้น ประโยชน์ของการได้รับวัคซีนเนี่ยยังมีมากมายกว่าที่จะ ไม่รับวัคซีนหลายเท่าตัวนะครับช่วงอายุ 12-18 ที่สามารถรับวัคซีนไฟเซอร์ได้นะครับก็มีประมาณ5ล้านคนตอนนี้มีลงทะเบียนมาแล้ว3ล้าน8ก็คิดว่าอีกประมาณ1ล้านคนก็เราก็ต้อง ทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่นะครับผ่านทางการแพทย์ผ่านทาง อาจารย์ใหญ่อาจารย์ต่างๆของโรงเรียนนะครับที่จะให้ความมั่นใจเพื่อที่จะให้ ผู้ปกครองเหล่านั้นเนี่ย อนุญาตให้เด็กทั้งหลายได้มาฉีดวัคซีนเพราะว่าการที่ได้รับวัคซีนกันทั่วหน้ามันก็จะเป็นการป้องกัน อย่างแน่นอนเลยว่าจะไม่มีการติดเชื้อแพร่กระจายเชื้อในโรงเรียนนะครับ สามารถที่จะไปฉีด ให้กับนักเรียนเนี่ยในโรงเรียนทุกแห่ง นะครับเราก็มีการ จัดระบบ นะให้ทาง โรงพยาบาลต่างๆในแต่ละจังหวัดนะครับโดยที่ เรามีสำนักงาน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอยู่แล้วก็กระจายการฉีดออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถือว่าภูมิคุ้มกัน มีความ มากเพียงพอที่จะทำให้ เด็กๆเหล่านั้นปลอดภัยได้นะครับไม่ต้องกังวลแล้วถ้ามันมี การศึกษาใดๆที่ยืนยันมาว่าสมควรจะได้รับเข็ม3เราก็จะไม่รอช้าที่จะจัดเข็ม3ให้กับ